แล้วก็ ใคร กัน แล้วก็น้องเบียร์3คนข้างละ3คนฝั่งนี้ก็มี โบกี้ แล้วก็ เจน แทนน้องแทนแล้วก็โดนัท โอเค เริ่มได้3คน
อนาคตนักกีฬาทีมชาติ ทั้งหมดนี้
ถ่ายเทคนิค
ถ่ายทำที่หมู่บ้าน
ฟุตบอล
แบบบ้านๆฟุตบอลก็ใกล้จะเน่าแล้ว
เบียร์เลี้ยงมาให้ยิวเลี้
แล้วก็เล่นกันเอง
ยงต่อทำประตู
ภายในหมู่บ้าน
ส่งต่อเอาเบียร์ยิง
มีสนามกีฬาอยู่ ในหมู่บ้าน
ออกไปเลยนะคะ
ก็
โบกี้ส่งมาให้ใครโบกี้เป็นฝ่ายของโดนัท
เพลินๆกันไป
โดนัทส่งกลับโบกี้ส่งโดนัทเลี้ยง ออก เอาเลี้ยงเข้าประตู โดนัทเอาเบียร์ได้ลูกเอาเบียร์ส่งโหเบียร์เก่งเว้ยยิงเข้าประตูกี่ลูกแล้วเบียร์ เอาโดนัทยิงโดนัทเลี้ยงลูกโดนัทส่ง โดนัทส่งให้โบกี้โบกี้ยิงโบกี้ยิงโอ้โห รอดค่ะ <laughs> ตกลงเข้าประตูไปเลยใช่ไหม ทำได้ไงเนี่ย เอาลูกอยู่ไหนออก น้องชื่ออะไรนะลืม กันน้องกันส่งเบียร์เลี้ยง เบียร์เลี้ยงส่งให้โบกี้เอาโบ โอ้ยยิงเข้าประตู เข้าไปกี่ลูกแล้ว น้องเยวกี่ลูกแล้ว10 ลูกแล้ว เอาออก เรียบร้อยหนึ่ง <laughs> เอาจะยิงเข้าประตูตัวเองไงเอาออกเลย ส่งปีก คนละข้างนะไม่ใช่ส่งข้างเดียว เรียบร้อยเรียบร้อยอีกหนึ่ง <laughs> เฮ้ยคน คนเล่นมันน้อย สองลูกสองลูก สองหรือสาม สาม สี่ลูกสี่ลูกเหรอ โอ้ยอย่างนี้มันก็ง่ายสิมันมีแค่สองคนมันน้อย ออกครับ มีเด็กข้างสนามด้วยนะ โอ้โห ง่ายๆ ออก โอ้โหเบียร์ โบกี้โบกี้เลี้ยงโบกี้ยิงโบกี้ยิงเข้าประตู โบกี้เอาฟานเปล่าผ่านมาโบกี้ยิงโอ้โหไม่ได้ โบกี้ โอ้โห เอาโบกี้ยิงโบกี้โอ้โบกี้อ่อนว่ะ โอ้โห ไปยาวเลยโอ้โหไปน้องเบียร์น้องเบียร์เลี้ยง อ้าวโอ้โหออกไปเลย โบกี้โบกี้เลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงยิงเข้าประตูไปทางเจ้ายิว อันนี้กำลังโอ้โหไอ้เบียร์เก่งเว้ย เอาโบกี้โบกี้โบกี้ยิง โบกี้โบกี้ยิงยังไงวะไม่เข้าประตูสักลูกเลย โบกี้ได้ประตูนึงเนี่ย ยิวมีเบียร์กับใคร กัน เอ้ยโดนัทมาแล้วโดนัทยิงโอ้โหโดนัทมาแรงเว้ย โอ้โห เกือบ ยิงเร็วไปหน่อย เลยไม่เข้าประตูเลยค่ะ โบกี้ส่งกลับให้ประตูน้องแทน โบกี้เลี้ยงมา โบกี้เลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง อ่ะ เอาเจอน้องกัน น้องกันส่งให้น้องเบียร์ น้องเบียร์ยิง โอ้โห เข้าประตูเลย เก่งมาก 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 ตบมือหน่อย น้องเบียร์ยิงได้หลายประตูแล้วว่ะโบกี้ป้ายังไม่เห็นได้สักประตูเลย โบกี้จัดไปเร็ว จัดไปเลยโบกี้ยิง โบกี้ยิง เฮ้ยโบกี้ไม่ยิงเอง เอาน้องเบียร์น้องเบียร์เอาเจอโดนัท โดนัทสกัด โดนัทโบกี้เจอโบกี้ส่งให้โดนัท โดนัทยิง เก่งมากโอ้ยเก่งเก่งเก่ง โดนัทลุยโดนัทลุยเดียวเลย โดนัทยิง โอ้โห เข้าไปแล้วหนึ่งประตู โดนัทเก่งมาก โบกี้เธอยังทำไม่ได้เลยป้ายังไม่ได้เห็นผลงานเลย โบกี้ยังไม่เห็นผลงานเลยโบกี้ เอาน้อง เบียร์จัด slow motion ไปเลย แปว เอ้ยไปกันไปไกลกันใช้เดียวกันปันโอ้โห slow motion มาก ภาพแบบ slow motion นิ่มๆ เอาโดนัทโดนัทเลี้ยงโดนัทเดียวเลยโดนัทใช้เดียววิ่งไปเลย ยิงไปเลยเบียร์ โอ้โห เท่าไหร่แล้ว6 ลูก เลี้ยงเดี่ยวแล้วครับ เลี้ยงเดี่ยวยิงเข้าประตู <laughs> อีกเท่าไหร่แล้ว 7 โอ้โห ง่ายๆ จิ๊บจิ๊บ ดูกันชัดๆ ครับ โอ้ย เข้าไปอีกแล้ว เรียบร้อย 8 เข้าเปล่า โอ้โห เบียร์นี่หว่า ป้าจำไม่ได้เลยเว้ย นึกว่าใคร โอ้ รูปหล่อเว้ย โอ้ เบียร์สุด โอ้ย ป้าจำเบียร์ไม่ได้เลยเว้ย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ง่ายๆ เข้าไปเลยชิวๆ เบียร์นี่หว่า โอ้โห เบียร์รูปหล่อเว้ย เลี้ยง เลี้ยงเข้าไปแล้ว